เสน่ห์ยาแฝด หงส์ร่อนมังกรรำ การทำคุณไสยมนต์ดำประเภทมนต์เสน่ห์ที่ทำให้คนหลงรัก มันก็มีอยู่หลากหลายวิธี และหนึ่งในหลายๆประเภทก็คือ การทำคุณไสยเสน่ห์ยาแฝด โดยสิ่งที่เรียกว่ายาแฝดนั้น เป็นยาเสน่ห์ที่ทำให้เกิดความรักหลงและคลั่งไคล้ในตัวผู้ที่ได้กระทำของ ยาแฝดคือยาเสน่ห์ประเภทให้ใช้กิน โดยผสมกับน้ำหรืออาหารให้ตัวเป้าหมายนั้นดื่มกิน เมื่อเป้าหมายได้ดื่มกินและต้องมนต์เสน่ห์ของยาแฝดแล้วนั้น พวกเขา ก็มักจะมีอาการรุ่มร้อนโหยหาและคิดถึงแต่ผู้ที่เป็นคนทำเสน่ห์ และไม่นาน คนที่โดนวางยาเสน่ห์ก็จะรีบบึงไปหาผู้ที่ทำของใส่ในทันทีด้วยใจกระสัน ซึ่งหากผู้ที่โดนของไม่ได้เจอกับผู้ที่ทำของภายใน3วัน7วันแล้วล่ะก็ พวกเขา ก็จะเกิดอาการลงแดงกระสับกระส่ายทุรนทุรายแทบจะขาดใจตายได้เลยทีเดียว ยาแฝดแบ่งออกได้เป็น4ประเภทใหญ่ๆ โดยส่วนมากส่วนประกอบนั้นก็จะต้องมีบางส่วนจากร่างกายของผู้ที่ทำผสมลงไปด้วย ไม่ว่าจะเป็นคราบเหงื่อใคร น้ำลาย เลือด หรือเศษเส้นผม เศษเล็บ เพื่อให้ยาแฝดนั้น สื่อไปถึงตัวผู้ทำของจะได้ไม่หลงรักหลงไหลไปผิดเป้าหมายนั่นเอง และยาเสน่ห์ที่นิยมทำในหมู่สาวๆมากที่สุดนั้น มันก็มีชื่อว่า หงส์ร่อนมังกรรำ โดยวิธีทำยาเสน่ห์หงส์ร่อนมังกรรำนี้นั้น วิธีทำคือการที่จะต้องนำอาหารที่ปรุงสดๆร้อนๆมาประกอบพิธี โดยวางอาหารเหล่านั้นไว้ที่พื้น ส่วนมากก็มักจะเป็นหม้อข้าว โดยหญิงสาวผู้ที่จะทำหงส์ร่อนมังกรรำนี้นั้น จะต้องสวมใส่ผ้าถุงหรือผ้าเช็ดตัว โดยให้นุ่งแบบกระโจมอก หญิงสาวจะต้องให้ความร้อนจากอาหารที่ปรุงสดใหม่ๆ เข้าไปอังที่เป้า หรืออวัยวะเพศ จากนั้น สาวๆผู้นั้นก็จะต้องร่ายรำ โยกย้ายส่ายสะโพกบั้นท้ายไปเรื่อยๆด้วยท่วงท่าอันสุดพลิ้วไหว ประดุจโคโยตี้จากสนามรถแข่ง พวกเธอต้องโยกย้ายไปจนกว่าจะมีน้ำเหงื่อใครขับไหลลงมาที่อาหารนั้น เมื่อมีหยดน้ำหยดลงไปในอาหารนั้นๆจนพอแล้วก็เท่ากับว่าเสร็จพิธีกรรม หงส์ร่อนมังกรรำอาหารที่ผ่านพิธีกรรมนี้หากใคร ได้ลิ้มลองเข้าไปแล้วก็ รับรองได้เลยว่าจะต้องติดใจ ทั้งอาหารและคนทำชนิดที่เรียกได้เลยว่าลืมบ่ลงกันเลยทีเดียว ชายเหล่านั้น จะหลงแบบหัวปักหัวปำ จนโงหัวไม่ขึ้น ชนิดที่เรียกได้เลยว่า จัดหนักจัดเต็มกันทั้งวันทั้งคืนไปเลย อีกเหตุผลหนึ่งที่ทำให้หงส์ร่อนมังกรรำเป็นที่นิยมนั้นก็เพราะว่าผลข้างเคียงของหงส์ร่อนมังกรรำนั้น ค่อนข้างจะรุนแรงน้อยถ้าเทียบกับเสน่ห์ยาแฝดชนิดอื่นๆโดยอาการก็คือ นอกจากจะหลงรักผู้ทำของจนหัวปลักหัวปลำแล้ว มันก็ยังทำให้ผู้ที่โดนของนั้น มีอาการซีดเซียวและไม่ค่อยอยากอาหาร เพราะเขานั้น อยากจะมีแต่เพศสัมพันธ์แบบจัดหนักจัดเต็มอย่างเดียวเท่านั้นไม่อยากข้าวปลาอาหารใดๆผู้ที่โดนของชนิดนี้ถ้าหากปล่อยไว้นานๆเข้า ชายเหล่านั้นก็อาจจะมีอาการสติฟั่นเฟือนเมื่อลอยและไร้การควบคุมสติอารมณ์ มีอารมณ์ที่รุนแรงและก้าวร้าว บางครั้งก็อาจจะถึงขั้นคลุ้มคลั่ง และทำร้ายผู้คนรอบข้างโดยพวกเขา จะไม่ทำร้ายเฉพาะผู้หญิงที่ได้ทำของเท่านั้น เชื่อได้ว่าการถอนของชนิดนี้นั้นทำได้ค่อนข้างง่ายโดยมีความเชื่อว่าการถอนของเหล่านี้ ผู้ที่โดนของจะต้องกินน้ำใต้ท้องลำเรือ7 ลำหรืออาจจะต้องกินน้ำมนต์7 วัด7 วา หรือในบางครั้งอาจจะต้องกินน้ำมนต์ธรณีสาร เพื่อแก้ไข ในหลายครั้งฤทธิ์ยาแฝดนั้นก็จะเสื่อมคลายลงไปเอง ตามระยะเวลาและนิสัยของผู้ที่โดนของ หากว่าผู้ที่โดนของนั้นเป็นชายหนุ่ม ที่มีความเจ้าชู้กลัดมันและหน้าหม้ออยู่ก่อนแล้วมนต์เสน่ห์ยาแฝดเหล่านี้ก็อาจจะเสื่อมคลายในระยะเวลาอันสั้น เรื่องเล่าจากหญิงสาวคนหนึ่ง ที่เคยใช้วิธีทำเสน่ห์ยาแฝก ชนิดหงส์ร่อนมังกรรำเพื่อมัดใจชายหนุ่มที่เธอได้แอบหลงไหลได้ปลื้มแต่สิ่งของเหล่านี้กลับส่งผลร้ายต่อชีวิตของเธอเอง เรื่องของเรื่องนั้นก็มีอยู่ว่า เอม เป็นหญิงสาววัยมหาวิทยาลัยชั้นปีที่2เธอ เรียนอยู่มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งในกรุงเทพจริงๆแล้วนั้น เอม ก็จัดได้ว่าเป็นผู้หญิงที่มีหน้าตาสะสวยอันดับต้นๆของคณะแต่เธอเอง ก็ยังไม่มีแฟนอาจจะเป็นได้ว่า เพราะเธอ อาจจะเลือกมากเกินไปเพราะใครๆที่เข้ามาจีบเธอเธอ ก็บอกปฏิเสธไปหมด ในปีการศึกษานี้ ได้มีรุ่นน้องปีหนึ่ง เข้ามหาวิทยาลัยของเอมเป็นจำนวนมากทางคณะได้มีการจัดกิจกรรมประกวดดาวเดือนกันขึ้นเอม ได้รับหน้าที่ดูแลและจัดหาชายหนุ่มกับหญิงสาวหน้าตาดี รุ่นน้องปีหนึ่ง เพื่อเข้ารับการประกวดดาวเดือน10คนประจำคณะในบรรดาดาวเดือน10คนนั้น ได้แบ่งการประกวดออกเป็น5คู่ชายหญิง เอมได้รับหน้าที่ดูแลดาวเดือนคู่หนึ่งซึ่งก็เป็นคู่ของแพรและโต้ง และความหล่อกระชากใจสาวๆของโต้ง มันก็ได้กระชากใจของเอมผู้ดูแลสาวรุ่นพี่ปี2คนนี้ไปด้วยเธอไม่เคยชอบใครเท่าโต้งมาก่อนเลย ยิ่งเวลาตอนที่เอมต้องดูแลโต้งหัวใจของเธอ มันช่างเต้นระรัว จนหัวใจ แทบหลุดออกมาจากตัว โอ้รักครั้งแรกนี้มันช่างน่ากลัวซะจริงๆ แต่ความรักครั้งนี้มันกลับมีอุปสรรคหรือก้างชิ้นใหญ่ขวางคออยู่เพราะเท่าที่ดูๆแล้ว โต้งนั้น น่าจะมีใจและชอบพอกับแพร คู่ประกวดสาวดาวเดือนของเขาเอง แม้ว่าเอม จะใช้กลยุทธ์ต่างๆมากมาย ในการพิชิตใจโต้ง ไม่ว่าจะเป็นการดูแลเขาเป็นอย่างดี และพาโต้งไปเลี้ยงข้าวบ่อยๆ ในวันไหน ที่โต้งจะไปออกเดทกับแพรหรือไปดูหนังกับแพรกันแบบ2ต่อ2เอมก็มักจะคอยเป็นมดแดงแฝงพวงมะม่วงติดสอยห้อยตามไปด้วยทุกครั้งและทำตัวเป็นก้างขวางคอ โดยเอม มักจะอ้างเรื่องการดูแลแบบต่อเนื่องเพื่อกิจกรรมดาวเดือนอยู่เสมอ ซึ่งมันก็ไม่ได้ทำให้โต้งหันมาสนใจเธอแต่อย่างใด เมื่อวิธีต่างๆไม่ได้ผล หนักข้อเข้า เอม ก็ยุเพื่อนผู้ชายให้ตามจีบแพรและเอมก็ทำตัวเป็นแม่สื่อแม่ชักมันซะเองเลยเพื่อให้เพื่อนของเธอจีบแพรให้ติดโดยไว เอมเองจะได้ทำคะแนนจากโต้งได้บ้าง แต่จนแล้วจนรอดเอมก็ไม่สามารถที่จะพิชิตใจของโต้งได้เลยเพราะจิตใจของโต้งนั้น จดจ่ออยู่ที่แพรเพียงแค่คนเดียวยิ่งทั้งคู่ เป็นคู่ในการประกวดดาวเดือนมันก็ยิ่งทำให้ความสัมพันธ์ของทั้งคู่แนบแน่นมากขึ้นไปกว่าเดิม ไม่ได้การซะแล้ว ถ้าปล่อยไว้แบบนี้นานๆ เอม ต้องเป็นฝ่ายพ่ายแพ้อย่างแน่นอน รักแรกในชีวิตของเธอ ย่อมไม่ยอมรามือง่ายๆเมื่อวิธีแบบธรรมดา ไม่สามารถเอาชนะใจชายหนุ่มที่เธอรักได้ เอม จึงได้เสาะแสวงหาวิธีต่างๆในเรื่องไสยศาสตร์มนต์ดำจนเธอ ได้รู้ว่ามีเพื่อนในรุ่นเดียวกันเป็นลูกสาวของหมอผีชื่อดังเอม จึงได้ไปขอคำแนะนำและแนวทางในการเอาชนะใจชายหนุ่มโดยคุณไสยจากเพื่อนคนนี้ แน่นอน ว่าเพื่อนของเอม ได้บอกเล่าถึงข้อมูลเกี่ยวกับคุณไสยการทำเสน่ห์ให้คนรักคนหลงให้กับเอมฟังแต่ที่เพื่อนแนะนำกลับเป็นการทำเสน่ห์ยาแฝดที่มีชื่อเรียกว่า หงส์ร่อนมังกรรำ ซึ่งเป็นเสน่ห์ที่ทำง่ายที่สุด ในบรรดาคุณไสยต่างๆเพราะสามารถทำได้ด้วยตนเอง และยังได้ผลที่ดี ซ้ำผลข้างเคียงของมนต์เสน่ห์ชนิดนี้ก็ยังมีอันตรายที่น้อยกว่าชนิดอื่นๆเพราะไม่เสี่ยงให้ถึงแก่ความตายเหมือนคุณไสยมนต์ดำชนิดอื่นๆหลังจากได้วิธีการทำเสน่ห์ยาแฝดหงส์ร่อนมังกรรำมาจากเพื่อนแล้ว เอมก็รีบกลับไปที่ห้องพักในทันที เธอ ได้ทำตามขั้นตอนที่เพื่อนบอกอย่างเคร่งครัดโดยได้เริ่มต้นจากการไปหุงข้าวสวยร้อนๆจนสุกและหม้อหุงข้าว เกิดไอน้ำจากความร้อนที่ละอุขึ้นมาจากนั้น เอม ก็แต่งตัว โดยนุ่งแค่ผ้าเช็ดตัวผืนเล็กๆเธอเดินไปค่อมบนหม้อข้าวและได้ใช้ไอน้ำนั้นอังที่หว่างขาจากนั้น เอม ก็ได้โยกย้ายส่ายสะโพกบั้นท้าย ด้วยท่วงท่าอันพลิ้วไหว ประดุจโคโยตี้ ความร้อนระอุจากไอน้ำของข้าวสวยร้อนๆที่ได้สัมผัสกับผิวเนื้อของหญิงสาวรูขุมขนที่เบิกกว้าง ทำให้เกิดหยาดเหงื่อไหลรินซึมชโลมไปทั่วร่างกายของเธอ เหงื่อ จากกายอันชุ่มโชกหยดลงไปในหม้อข้าวทีละหยดสองหยดจากหว่างขาของเธอ โอ้โห นี่มันช่างเป็นพิธีกรรม ที่แปลกประหลาดเป็นอย่างมาก เพราะของแค่นี้ มันจะไปได้ผลแน่จริงเหรอเอมเต้นโยกย้ายส่ายสะโพกอยู่นาน จนเธอ คิดว่าหม้อข้าวกำลังได้ที่เอมก็พละตัวไปทำกับข้าวต่อเพราะในวันนี้ เอม ได้นัดโต้งมากินข้าวที่ห้องพักของเธอแบบ2 ต่อ 2โดยไม่มีก้างขวางคอแบบแพรมาขัดจังหวะเธอ หลังจากที่เอมเตรียมอาหารเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เธอ ก็ได้นั่งรออยู่พักใหญ่จนโต้งมาถึงที่ห้องพักของเอม เอมจึงได้เดินไปเปิดประตูให้โต้งเข้ามา เมื่อโต้งเข้ามาในห้อง เอมก็ได้ชักชวนเขากินข้าวก่อนและทั้งคู่ก็นั่งร่วมโต๊ะกินข้าวกันอย่างอร็ดอร่อย โต้ง กินอาหารรสฝีมือของเอมอย่างอร็ดอร่อยเป็นอย่างมากเขากินทั้งข้าวและกลับต่างจากเอม ที่เลือกกินแค่กับข้าวเท่านั้นหลังจากที่โต้งกินอาหารจนอิ่มหนำสำราญเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั้น โต้งก็เริ่มมีอาการที่ผิดปกติเขา เริ่มมีอาการวิงเวียน คล้ายคนเมา เอมจึงได้เข้ามาประคองโต้งให้ไปนอนพักที่เตียงนอนของเธอก่อนแต่เมื่อโต้งล้มตัวลงไปบนเตียงโต้งกลับกระชากตัวของเอมลงไปบนเตียงนั้นด้วย ในตอนนี้เอมได้อยู่ในอ้อมกอดของโต้งแล้วและทั้งคู่ก็ได้บรรเลงเพลงจูบอันเร่าร้อนใส่กันอย่างดูดดื่มโห แน่นอนว่าเหตุการณ์ต่อจากนั้นก็คงไม่ต้องคาดเดาแล้ว ทั้งคู่ ได้จัดหนักจัดเต็มแบบชุดใหญ่ไฟกระพริบปิ๊บปิ๊บสร้างแรงสั่นสะเทือนไปทั่วทั้งหอพักอันหญิงสาวก็ลุ่มหลงด้านชายหนุ่มก็คึกคะนองทั้งสองร่วมรักกัน2 วัน 2 คืนเต็มๆโดยที่ไม่ได้หลับได้นอนและไม่ได้ไปมหาวิทยาลัย แน่นอน ว่าต่อจากวันนั้นทั้งคู่ก็ได้ไปมหาวิทยาลัยพร้อมกันความสวีทหวานมาอย่างเต็มเปี่ยม สร้างความแปลกใจให้กับเพื่อนๆในคณะยิ่งแพรซึ่งกำลังคบหาดูใจกับโต้งอยู่ถึงกับงงงวยเป็นไก่ตาแตก เพราะแค่ไม่กี่วันโต้งกลับเสียท่าให้กับเอม หญิงสาวรุ่นพี่ซะแล้ว อาการของโต้งแปลกไปยังกับเป็นคนละคนจากโต้งคนที่เคยสุภาพเรียบร้อย เขาก็กลายเป็นคนที่มีอารมณ์ฉุนเฉียว รุนแรงอยู่ตลอดเวลา นอกจากในคาบเรียนแล้วโต้งก็แทบตัวติดกับเอมอยู่ตลอดแน่นอนว่าแพร สังเกตเห็นความผิดปกตินี้เนื่องด้วยที่แพรนั้น ไม่สามารถเข้าถึงตัวของโต้งได้เลยเพราะเอมพยายามจะกีดกันอยู่ตลอดเวลา แพร จึงได้เสาะหาข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับความผิดปกตินี้ จนไปเจอข้อมูลที่เกี่ยวกับการทำคุณไสยเสน่ห์ยาแฝดแพรมั่นใจอย่างแน่ชัดว่าโต้ง น่าจะโดนเสน่ห์ยาแฝด และคนที่ทำของนี้ใส่โต้ง ก็ย่อมเป็นเอมอย่างแน่นอนจากการหาข้อมูลของแพร ทำให้รู้ว่าเสน่ห์ยาแฝดประเภทนี้ แก้ไขได้ไม่ยากมากนัก เพราะอาถรรพ์ไม่ค่อยแรงแค่ให้ผู้ที่โดนของ ได้ดื่มกินน้ำมนต์ก็จะสามารถลบล้างไปได้แพร จึงได้เดินทางไปที่วัดดังแห่งหนึ่งเธอ ได้ไปตักน้ำมนต์จากโบสถ์โบราณบรรจุใส่ขวดพลาสติก และได้มุ่งตรงกลับมาที่คณะ โดยเธอคาดหวังจะช่วยให้โต้งหลุดพ้น จากชะตากรรมเช่นนี้ เมื่อกลับมาที่มหาวิทยาลัยแพร ก็ไม่สามารถเข้าถึงตัวของโต้งได้อยู่ดีแพร จึงเลือกที่จะใช้วิธี แกล้งเข้าไปมีปากเสียงและหาเรื่องทะเลาะกับเอมในขณะที่ทั้งคู่แพรและเอมกำลังฉุดกระชากกันอยู่ซึ่งโต้งก็เป็นคนห้ามปราม แพรก็ได้ฉวยจังหวะที่โต้งนั้นกำลังอ้าปากค้างอยู่ เธอ สาดน้ำมนต์ใส่ปากของโต้งอย่างแม่นยำราวจับวางเมื่อโต้งได้กลืนน้ำมนต์เข้าไป เขา ก็ยืนแน่นิ่งไปเอมอาศัยจังหวะนั้นรีบพาโต้งหนีกลับห้องไปในทันที ซึ่งแพร ก็ได้แต่ยืนยิ้มที่มุมปากเพราะในตอนนี้ภารกิจของเธอ ได้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีแล้ว และแล้ว ความสุขในช่วงเวลาอันสั้นของเอมก็ได้จบลง แม้ว่าในปัจจุบัน ทั้งโต้งและเอม จะยังคบหาเป็นแฟนกันอยู่ แต่ความสัมพันธ์ของทั้งคู่กลับไม่ได้ดีดังแต่ก่อน โต้ง ไม่ได้ตัวติดกันกับเอมตลอดเวลาอีกแล้วซ้ำโต้ง ยังออกลูกเจ้าชู้ แอบไปกิ๊กกักกับหญิงสาวหลายๆคน แม้ว่าในจำนวนนั้นจะไม่มีแพรอยู่ด้วยก็ตามโต้งและเอมไม่ได้เลิกรากันแต่เอมก็ต้องน้ำตาตกไม่เว้นแต่ละวัน เพราะความเจ้าชู้ของโต้งที่มันแสบซวงเป็นอย่างมาก แน่นอนว่าแพรก็ไม่ได้คบหาหรือพูดคุยในเชิงชู้สาวกับโต้งต่อเพราะเธอเองก็ได้คบหาเป็นแฟนกับเพื่อนของเอมที่เอมติดต่อให้เธอตั้งนานแล้ว แพรได้แต่สมน้ำหน้าเอมกับผลการกระทำของเธอที่เธอได้รับในตอนนี้มนต์เสน่ห์ยาแฝดหงส์ร่อนมังกรฮารัมของเอม น่าจะใกล้เสื่อมฤทธิ์เต็มทีแล้วและอีกไม่นานต่อจากนี้โต้ง ก็คงจะต้องตีจากเธอเป็นแน่
ถ้าชอบอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ และคอมเมนต์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับข้อมูลข่าวสารจากช่องของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ